สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 26 สิงหาคม 2565 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 8:59 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสะปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายขันประจวบเหมาะ ผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย นำนายกอบชัยสังสิทธิสวัสดิ์ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทย นางชลิดาอนันตรัมพรประธานมูลนิธิอินเตอร์ลิงค์ให้ใจและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2564 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางฐานิกาพิษสาเอกนามนายกสมาคมสหพันธ์โหรแพทย์แผนไทยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายสัมพันธ์วงปานประธานคณะกรรมการอำนวยการชมรมนิสิตเก่าน้องใหม่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพุทธศักราช 2514 นำคณะกรรมการอำนวยการชมรมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการแข่งขันกอล์ฟการกุศล CU14 Invitation ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์เกียรติศักดิ์ราชบริรักษ์นายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นำคณะกรรมการบริหารสมาคมและคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล 55 ปีมอ.ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางเปรมอนงค์รัตนสาขาผู้จัดการโรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์เขตบางพลัดกรุงเทพมหานครนำคณะผู้บริหารและครูโรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2565 นายพิรมนินทยาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานำคณะข้าราชการและเกษตรกรผู้ปลูกไม้ผลและแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรจังหวัดยะลาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตผลทางการเกษตรและของดีเมืองยะลาและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนองค์กรด้านการศึกษาเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 14:09 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายประวิตรรัตนเพียรประธานนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่น 2546 และรองศาสตราจารย์นราพร จันโอชา ประธานคณะทำงาน โครงการสุขศาลาพระราชทาน วปอ 2546 นำผู้แทนคณะนักศึกษาวปอ 2546 และผู้แทนสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงาน โครงการสุขศาลาพระราชทาน และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายวิทยุชนิดมือถือพร้อมอุปกรณ์และใบอนุญาตใช้งานเพื่อพระราชทานแก่สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.สำหรับใช้ในภารกิจของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงหรือสสช.ที่อยู่ในเขตพื้นที่ธุรกันดาร นางสาวธนัทอรสุรีรักษ์ประธานบริหารบริษัทไทเนสคอร์ปอเรชั่นจำกัดพร้อมคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิ CCF เพื่อเด็กและเยาวชนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวรจิตวัฒนศิลป์ประธานกรรมการแผนกวิทยาศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลและนางสาวสุภจิตราชัชวาลกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการแผนกวิทยาศาสตร์นำนางสาวเพ็ญพิชาจันประเสริฐผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกวิทยาศาสตร์ประจำปี 2564 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทสาขาเคมีอินทรีย์ด้านการค้นพบยาณมหาวิทยาลัยคอลเลจลอนดอนสหราชอาณาจักร ศาสตราจารย์พิเศษอรรถนิติดิษฐอำนาจประธานกรรมการแผนกธรรมศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์เกศินีวิทูลชาติอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และศาสตราจารย์พิเศษจิรนิตหวานนท์เลขานุการแผนกธรรมศาสตร์นำนายเจตวัฒน์ประวัติผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกธรรมศาสตร์ประจำปี 2565 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกสาขาพัฒนศาสตร์โดยอ้างอิงกลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ณมหาวิทยาลัย King's College London สหราชอาณาจักร
องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชมงคลวชิราภรณ์วัดอภัยเขตตารามจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระราชมงคลวชิราภรณ์ณวัดอภัยเขตตารามอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระครูพิสารคุณาภรณ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชนามว่าพระราชมงคลวชิราภรณ์บวรพัฒนานุกิจมหาคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสี มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูปคือพระครูปลัดพระครูสังฆรักษ์พระครูสมุและพระครูใบดีกา พระราชมงคลวชิราภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอนาสารและเจ้าอาวาสวัดอภัยเขตตารามปัจจุบันอายุ103ปีพรรษา82โดยอุปสมบทเมื่อปี 2484 ที่วัดนาสารอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี นับเป็นพระอริยสงฆ์ที่คงแก่พระธรรมวินัยและยึดมั่นในอุเบกขาอย่างเคร่งครัดทั้งยังเป็นพระนักพัฒนาที่มีวิสัยทัศน์ก้าวไกลในการทำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาทำให้เป็นที่เคารพนับถืออย่างกว้างขวางแก่พุทธศาสนิกชน
องคมนตรีมอบสิ่งของพระราชทานแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้ที่ว่าการอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายสุภชัยผู้งามองคมนตรีร่วมประชุมติดตามสถานการณ์การแก้ปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนื่องจากเขื่อนเจ้าพระยาและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ระบายน้ำออกจากเขื่อนทำให้เกิดน้ำเอ่อล้นตลิ่ง ประกอบกับมีฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายจำนวน 7 อำเภอ 329 หมู่บ้านรวม 10,032 ครัวเรือนพื้นที่การเกษตร 2,793 ไร่ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 2,101 ชุดไปมอบให้กับนายวีรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในอำเภอเสนาในอำเภอบางบานในอำเภอผักไห่และในอำเภอบางไทรสำหรับนำไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่อไปเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้เจ้าหน้าที่และผู้ประสบอุทกภัยให้ได้รับทราบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผู้ประสบภัยผ่านพ้นความทุกข์ยากไปได้ด้วยดี ต่อจากนั้นลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบภัยในพื้นที่ตำบลน้ำเต้าอำเภอบางบานจำนวน 3 ครอบครัวทั้งนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ติดตั้งวอรูมเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมงหากเกิดสถานการณ์จะได้แจ้งเตือนประชาชนได้ทันท่วงทีรวมทั้งตั้งพนังกั้นน้ำสถานที่ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์เขตเศรษฐกิจและเขตชุมชนหนาแน่นตลอดจนสนับสนุนเครื่องจักรกลวัสดุและอุปกรณ์เช่นเรือท้องแบนและเครื่องสูบน้ำ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะคะ คุณกมลวรรณสุนทรธรรมดิฉันปิยณีเทียมอำพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ